สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลเขารู้สึกยังไงรับแตะพลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Seven of Wands The Sun หนึ่งดาบ ห้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วยครับโอเค ความรักความสัมพันธ์นะครับเท่าที่ดูนะโอกาสแนวโน้มของความรักของชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรมาทับลัคนาของชาวตุลแล้วนะครับได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมนละ เอ่อนละชาวตุลเนาะก็จะได้เกณฑ์พิเศษในความเป็นอุดมเกณฑ์นะดาวประจำตัวทับลัคและเป็นดาวศุกร์ด้วยเนี่ยนะแต่มันจะพ่วงเรือนมรณะมาด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการ transform บางอย่างเกิดขึ้นหรือการ change บางอย่างเกิดขึ้นในตัวของตัวคุณเองแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยได้แต่ใครที่เจ็บป่วยมีโอกาสหายแล้วก็รักษาได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่ออิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยโคจรทับลัคได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะแสดงว่าก็จะได้ลักษณะของ การเงินที่ดีอุดมสมบูรณ์ดีความสุขณเมตตามาค่อนข้างเยอะนะทำให้ชาวตุลลัคนาตุลนั้นได้ตำแหน่งที่เป็นอุดมเกณฑ์และเป็นตำแหน่งเกษตรเนี่ยคือหมายถึงความมั่นคงที่ดีมันก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จใน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun กับไพ่ใบนี้เลย Six of Cups นะเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ อยากจะเดินเข้าหาตัวคุณดีขึ้นหลังจากที่เขาอาจจะจมบางสิ่งบางอย่างในอดีตมากจนเกินไปการที่เขาจมในอดีตเนี่ยมันก็เป็นทั้งจมในลักษณะของการที่ปล่อยวางคุณไม่ได้หรืออาจจะเป็นจมอยู่ในเรื่องของบางสิ่งที่อาจจะผูกพันธนาการความรู้สึกของเขามันทำให้เขาตัดใจไม่ได้สักทีแต่สุดท้ายนะครับเขาก็น่าจะเคลียร์ปัญหาของตัวเองได้นะหนึ่งดาบมานะครับมันก็คงจะเคลียร์ได้แหละนะสุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาตัวคุณได้แล้วก็อาจจะมาโฟกัสกับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตัวของคุณเองเนี่ยที่จะต้องรับมือก็คือทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะต้องพยายามปรับสมดุล healing ตัวเองก่อนถ้าตัวเองมีความรู้สึกที่ sensitive เหมือนกันเราก็ต้องปรับความเข้าใจปรับความรู้สึกของตัวเองก่อน รอในลักษณะของการที่อาจจะทำให้เขากับเรานั้นปรับและจูนกันได้ดีขึ้นรอให้เขาตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากหนึ่งดาบเนาะหนึ่งดาบเนี่ยมันคือการตัดสินใจที่อาจจะดูมีโอกาสของการที่จะ ตัดแล้วไปต่อกับความรู้สึกที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งดาบเนี่ยมันคือชัยชนะความสำเร็จมันไม่ใช่สิบดาบที่จะตัดแล้วแปลว่าจบเนาะมันแปลว่าตัดแล้วได้คำตอบที่ดีขึ้นและมีโอกาสที่จะมีความชัดเจนสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังคลุมเครือความรักที่อาจจะยังดูไม่ค่อยเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้มันก็น่าจะยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปสุดท้ายโอกาสของความสัมพันธ์น่าจะค่อยๆดีขึ้น มี Seven of Wheel เกิดขึ้นด้วยนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่เรากำลังอดทนรอคอยกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะกำลังได้รับผลตอบรับที่ดีนะที่ดีขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดาวอังคารคือดาวคู่ของชาวตุลเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีนำหน้าลัคนานะครับเป็นศูนย์พยาพาหะแล้วกำลังจะเลื่อนขึ้นไปในเรือนสหัชชะเนาะก็แสดงว่ากำลังจะได้รับการติดต่อการสื่อสารกลับมาของคู่ของคนรักอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเพิ่มเติมกันต่อนะครับเขารู้สึกยังไง ไพ่ใบแรกสามถ้วยนะครับ แล้วก็สี่เหรียญ หนึ่งเหรียญ The Tower แล้วก็ The Sun The Sun มาสองใบเลยเนาะแล้วก็ห้าถ้วยก็มาสองใบเดี๋ยวผมขอเรียงนิดนึงเนาะเอาห้าถ้วยมาไว้ตรงห้าถ้วยเอาไพ่ The Tower ไปไว้ตรงนี้ก่อนส่วนไพ่ The Sun เนาะมา ไพ่ The Sun มา double นะครับแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยมา double มันแปลว่าตัวของเขาเองเนี่ยค่อนข้างขัดแย้งกับตัวเองสุดโต่งพอสมควรเลยและเขาก็ยึดติดในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นอยู่ด้วยห้าถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกลักษณะของผมนะครับให้นิยามห้าถ้วยว่า เอ่อเขาเรียกเลยดีเหมือนกับว่าผิดหวังในเบื้องหน้าแต่ความสำเร็จในเบื้องหลังเนาะมันแปลว่าแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับการที่ผู้ชายคนนี้กำลัง เสียอกเสียใจกับสามถ้วยที่มันล้มไปเนี่ยมันคือความรักที่พังทลายหรือความรักที่ไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังไว้ส่วนสองถ้วยข้างหลังเนี่ยเขาไม่ได้มองเขามัวแต่อะไรกับถ้วยที่พังเหมือนกับตัวคุณที่ยังมองไม่เห็นโอกาสที่มันอยู่ข้างหลังสองถ้วยเนี้ยมันอาจจะเป็นเดอะซันหรือมันอาจจะเป็นหกถ้วยนี้ก็ได้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะมันแปลว่าคุณกำลังเสียใจกับสิ่งที่เขากำลังจากไปหรือเสียใจจากสิ่งที่เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเรานะ อะไรประมาณนี้หรือเราอาจจะไม่ชัดเจนกับเขาก็ได้ไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ชัดเจนต่อกันและกันมันเลยทำให้ความรู้สึกนั้นยังหาจุดที่จะ เมิดกันนะครับหรือว่ามีจุดที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยยังยังไม่ค่อยมีจุดตรงนั้นเท่าไหร่ก็เลยต้องให้เวลากับเขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับห้าถ้วยเหมือนกันเลยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขายึดติดนะสี่เหรียญคือการยึดติดมากเลยกับความรู้สึกมากจนเกินไปมันอาจจะไม่เกิดประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นมีไพ่ The Tower เกิดขึ้นระมัดระวังนะครับว่าคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ของการจบเลิกลาหรือบางคนอาจจะทะเลาะแล้วเลิกไปแล้วก็ได้นะสำหรับบางคนนะครับใครที่เลิกไปแล้วเนี่ยนะคุณกับเขาเนี่ยกำลังแบบพิเคราะห์พิจารณากำลังจมอยู่กับอดีตที่มันมีปัญหากันที่กำลังทะเลาะกันในอดีตแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้หรือเขายังไม่สามารถ move on ได้นะแต่มันกำลังจะมีโอกาสของการที่เขาคนนั้นน่ะอาจจะอยากกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเกิดไพ่ใบนี้ The Sun กับไพ่หกถ้วยนะครับ อาจจะมีโอกาสของการที่เขาอาจจะกลับมาหาคุณได้อยู่นะสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะ เจอหรืออยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันเพราะในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาเนี่ยไปจนถึงเกือบเกือบกลางเดือนเนี่ยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรร่วมกัน อังคารเนี่ยคือดาวคู่ของชาวตุลแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยผิดกับอังคารนะครับมันแปลว่าการทะเลาะกันนั่นเองดังนั้นเนี่ยคู่เนี่ยค่อนข้างใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับตัวคุณค่อนข้างเยอะพอมันมีปัญหาอะไรนิดหน่อยนี่ก็มีปัญหาใจกันทะเลาะกันเห็นไหมเพราะอะไรครับเพราะมันมีความรู้สึกในลักษณะของการยึดติดในความซีเรียสจริงจังกับสิ่งต่างๆมากจนเกินไปดังนั้นเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกเข้าใจนะว่ามันปล่อยยากแต่ก็ต้องทำเพราะมันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยังประคับประคองหรือยังไปต่อได้สุดท้ายอะครับความรักจะชัดเจนขึ้นความรักจะมีโอกาสของการกลับมาได้อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่บอกแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดใครพยายามต้องการความชัดเจนก็จะได้ความชัดเจนส่วนใครต้องการให้เขากลับมานะครับใครที่ถูกบอกเลิกไปหรือห่างไปเนี่ยหรือทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยห่างกันไปก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้อันนี้เป็นสัญญาณค่อนข้างดูมีโอกาสชัดเจนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะกลับมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้กลับนะครับอาจจะมีบางคนกลับบางคนไม่ได้กลับเพราะว่ามันเป็นไพ่โดยรวมเราไม่สามารถตัดสินได้ทุกๆคนเพราะว่าชาวตุลลัคนาตุลในโลกใบนี้มีเป็นสิบล้านคนนะเราจะมาตอบแทนสิบล้านคนได้มันคงเป็นไปไม่ได้เนาะดังนั้นรายละเอียดดีเทลมันยังแบ่งออกเป็นเยอะแยะเลยดังนั้นเนี่ยต้องไปดูดวงส่วนตัวสำหรับถ้าต้องการแบบความแม่นยำกว่านี้นะครับทีเนี้ยเรามาดูไพ่กันต่อไพ่บอกว่าแล้วการกลับมาล่ะมันจะดีขึ้นไหมอาจจะดีขึ้นอยู่นะเพราะว่าเท่าที่ดูก็คือมีไพ่สามถ้วยกับหนึ่งถ้วยมา นะครับแล้วก็มีไพ่ The Sun มา The Sun คือแสงสว่างความชัดเจนเริ่มมีโอกาสของความชัดเจนที่ดีขึ้นและมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ความหวังใหม่ๆที่ดีขึ้นหนึ่งเหรียญกับสามถ้วยมีโอกาสที่ชาวตุลลัคนาตุลอาจจะดูมีโอกาสของการติดต่อการสื่อสารการออกสังคมเพราะดาวคู่เนี่ยจะเดินโคจรไปในช่วงกลางเดือนนะไปอยู่ในเรือนสหัชชะคือเรือนของการติดต่อการสื่อสารหรือเรือนสังคมก็เลยมีโอกาสที่จะได้ออกสังคมมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะดูมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความเสถียรเกิดความมั่นคงดีขึ้นเกิดความรู้สึกในลักษณะของความรักที่มันเกิดแบบ ผลลัพธ์ที่ตอบรับตอบโจทย์กันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะโอนอ่อนผ่อนตามกันได้แล้วก็เข้าหากันได้ดีขึ้นเข้าใจกันดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลมากๆเลยนะครับที่จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งเหล่านี้ที่ดีขึ้น แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูมีอนาคตมันดูไปต่อได้อันเนี้ยถือว่าดีมากนะครับสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มของการปรับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะ กลับมาได้สามารถที่จะสานต่อได้ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจบไปแล้วกับความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสไหมมีแน่นอนมีไพ่ The Tower มายังไงใครที่อยากจบความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะจบได้แล้วนะครับคุณอาจจะเจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองและเป็นคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณนะส่วนธาตุไม่ได้ขึ้นเลยนะครับแปลว่าได้ทุกธาตุนะแปลว่าได้ทุกธาตุเลยที่มีโอกาสที่จะเข้ามาแต่ส่วนมากจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับที่จะมาจีบคุณมาชอบคุณและเข้าหาคุณอันนี้มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับคนอายุน้อยกว่าเนาะก็เป็นไปได้และมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐานความมั่นคงที่ดีได้สำหรับชาวตุลอยู่นะครับก็โอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนก็เอาไว้เป็น guideline กับตัวคุณติดต่อดูดวงได้ที่ Line boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ